ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ เราจะมาขับรถเล่นกันเหมือนเดิม ก็คือมันไปไหนไม่ได้ในช่วงนี้ติดโอ้โห พิษณุโลกตรงนี้หนักเลยครับตอนนี้มีโควิดมาเพิ่มแถวหมู่บ้านผมก็เริ่มมีแล้ว แต่เราจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องระวังจะไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้จริงๆอยากขับรถไปเที่ยวแถวเนินมะปรางแถวอะไรดูนะ สวยดีอยากขึ้นเขาค้ออยากไปทาง เพชรบูรณ์ถนนสวยๆเยอะแยะเลยแต่ไปไม่ได้เนาะ นี่เราก็จะมาทำการท่องเที่ยวทริปเหมือนเดิมหรือขับรถเล่นบ้างนวดยางหน่อยขอนวดยางหน่อย ยางแข็งเหลือเกิน จอดนาน ไม่ได้ขับไปไหนมาไหนเลย <coughs> ทำให้ยางมันค่อนข้างนิ่มขึ้นเพราะยางมันเก่าใช่แหละ แต่เราออกมาวิ่งให้ยางมันนิ่มขึ้นหน่อยๆจอดหัวจอดขึ้น stand มานะขึ้น stand ที่บ้านไว้ขึ้น stand ไว้อย่างเดียวเลย ก็มันก็ยังแข็งอยู่ ไป โอ้ ลมเย็นดีแท้เนาะ รถเยอะแฮะ ทางโค้งเยอะอันตรายอันตรายระมัดระวัง ยางแข็งนะเทเยอะเดี๋ยวปิ้น <laughs> เทเบาๆพอ มาให้มัน ยางมันยึดเกาะหน่อยก็ยังดี เทเยอะเดี๋ยวหัวทิ่ม เขาเรียกอะไรนะ เรียนแบบพอหอมปากหอมคอ อย่าเรียนเยอะ เยอะเดี๋ยวหัวทิ่ม คือมันจะเหมือนหนังพลาสติกอะเวลา มันดีดอะ ผมก็กลัวอย่างนั้นไอ้ที่แบบ MotoGP เขาขับกันนะแล้วมันดีดไปปั๊บอะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเทแล้วมันสไลด์อะเคยเห็นว่าตามข่าวตามอะไรที่มันแบบ พอมันเทลงแล้วมันสไลด์ไปเนาะใช่ไหมอย่างนั้นก็น่ากลัวนะ แล้วแถวเนี้ยสไลด์ไปนี่คือลงน้ำด้วย <laughs> แล้วผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วย ขับรถหนุกๆแถวนี้ถนนโค้งๆเยอะดีมีสถานที่พื้นที่ให้นวดยางให้พอสมควร ต้องระวังดินระวังทรายนะแถวนี้รถการเกษตรค่อนข้างเยอะ เขามันก็จะมีทรายหินติดตามล้อแล้วมันก็จะขึ้นมาบนถนนเงี้ยมันก็จะ ต้องระวังนั้นนิดนึง แม่ เส้นชัดเจนดีตรงนี้หน้าเพิ่งตีเส้นใหม่ สวยใช่ เออมีที่กั้นก็ดีแล้วปลอดภัยหน่อย สำคัญมันก็ติดที่กั้นเนาะแต่ว่าโอ้ยถ้ามาเร็วก็เจ็บเหมือนกันนะ ดีไม่ดีแบบพวกขับเร็วมากๆเลยถึงขั้นแบบเคยเห็นในข่าวว่าที่แบบ ตัวขาดอะไรเงี้ยนะเอออันตรายอย่าไปขับถึง200-300นะรถ รถมันแรงเลยจะไปเหยียบ200ตลอดเวลาเลย120 103 104กำลังดี100 107 108เอาไว้เวลาแบบโล่งๆจริงๆอยากมันก็ค่อยว่ากันไป ถนนปิดอีกแล้วเนี่ยทำถนน โค้งยาวๆอีกแล้ว แต่มีรถอยู่กลางโค้งนี่ไม่กล้าขับเร็วเลย คนเยอะด้วย อ๋อนี่รถตีเส้นเลยมันเนี่ย คือผมอยากที่ขับมาทางนี้ไม่ใช่อะไรนะผมอยากรู้ว่าเส้นนี้มันไปโผล่ไหน มันถึงพิจิตรเลยหรือเปล่าไม่รู้คือเพิ่งย้ายมาอยู่ไงแล้วก็อยากสำรวจเส้นทางแถวบ้านให้เยอะๆจะได้รู้ว่าเส้นนี้ลัดไปออกไหนได้บ้างอะไรเงี้ย ถ้าเส้นนี้มันดีอย่างที่ว่ามันไม่ใช่ถนนใหญ่ขวักไขว่รถเยอะมันก็มีแหละรถเป็นปกติแต่มันไม่ได้เยอะเหมือนถนนใหญ่ที่แบบ รถบรรทุกขวักไขว่ซ้ายขวาอะไรเงี้ยแซงก็ลำบาก นี่ก็แบบนานๆมีคันนึงแต่ที่ทำไมวันนี้รถเยอะจังก็ไม่รู้ อยากรู้เหมือนกันว่าขากลับมันกลับถนนใหญ่เส้นใหญ่เลยไหมเส้นทางหลวงทางอะไรนะทางหลักอันนี้เหมือนเป็นทางรองหรือว่าอาจจะเป็นสายเก่าก็ได้นะ แต่มันเป็นเส้นเลียบคลองชล มาจากมอนอเลย คลองชลประทานก็เหมือนเอาไว้ให้ชาวนาได้ทำให้เรียกอะไรนะ ชาวเกษตรชาวไร่ได้มีน้ำใช้ตลอดปีทำสวนทำอะไรกันใครอยู่ใกล้คลองชลก็ได้เปรียบหน่อยมันก็จะมีน้ำ ให้พืชผลตลอดปีเนาะข้อดีเหมือนกัน แต่มันเหมือนมันจะเลียบแม่น้ำน่านมานะคลองชลเนี่ยเพราะถ้าเกิดไปทาง ออกไปทางซ้ายหน่อยก็จะเป็นแม่น้ำน่าน รถใหญ่เยอะจัง ทำไมเขาไปขับอยู่เลนนู้นวะนะ เป็นอะไรกำแพงดินบางกระทุ่มพิจิตรอ๋อตรงถึงพิจิตรเลยเนี่ย สี่แยกหยุดนะหยุด เช็คก่อนซ้ายขวา ซ้ายขวาไป แถวนี้มันเป็นทางไปบ่อตกปลานะเนี่ยลำมนสนามคลีเนี่ยเป็นบ่อตกปลาใหญ่ที่น้องผมมาตกปลาผมไม่เค็มคลิปไปด้วยกดขวาบนก็ได้ถ้าอยากดูกันเนาะไม่ค่อยมีอะไรนะถ่ายเล่นๆเฉยๆ ลมตีตัวเยอะนะ ขออนุญาตเปิดโหมดทัวริงนะเดี๋ยวรอโล่งๆก่อน ปุ๊บ ไปแล้ว ทางตรงๆโล่งๆนี่มันขับสนุกจริงๆเลย โอ้ย ขวาเบาๆ ทางแยกทางแยก รถพุ่งพรวดขึ้นมา ป้ายให้ระวังวัวหัวพี่วัวเพียบเลย สั่นนะครับสองสูบอย่างเงี้ยสองสูบ เครื่องใหญ่ๆหน่อยมือมันจะสั่น มือมันจะชาหน่อยผมเมื่อก่อนเคยขับ4สูบ650นะไม่ชาขนาดนี้ มันก็ขับไปเรื่อยๆไม่รู้สึกว่ามันสะท้านมือเท่าไหร่คราวนี้มันสะท้านหน่อย หรือผมขับรอบไม่ได้วะ <laughs> ว่าเส้นนี้ไปโผล่พิจิตรแน่เลย พิจิตรก็ประมาณเกือบ100 โลเลยนะจากบ้านผมไปนะไกลอยู่นะ เอ้ยไม่ถึงดิถ้า100 โลมันก็ไปนครสวรรค์แล้ว ถ้าไปพิจิตรมันก็จะประมาณสัก50 โลมั้งครึ่งทาง หรือ30เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไม่ไกลนะจากบ้านผมไปพิจิตรนะ แต่เส้นนี้ไม่รู้นะไม่เคยขับมาแบบ จริงๆจังๆขนาดนี้ รถยนต์แถวนี้เขาก็วิ่งกันไวนะรถยนต์ถ้ารถยนต์นะ เพราะมันก็เป็นเส้นเหมือนแบบ ระหว่างเมืองมั้ยทำเวลากันหน่อยเขาวิ่งกันไวๆ ถ้าเป็นเส้นข้างล่างตรงเส้นหมู่บ้านข้างล่างมันก็จะวิ่งกันไม่เร็วเพราะมันเป็นเส้นเขตมันเป็นชุมชนเยอะ ตรงนี้มันก็จะชุมชนเบาบางกว่ามันก็คงขับกันเร็วมั้ง แต่ว่าจากเขาเร็วผมก็ขับเร็วเลย มันจะไปสุดไหนวะเนี่ย เฮ้ย ถ้ามัน ไปโผล่กรุงเทพอะ <laughs> ตลก ไม่ถึงหรอกไอ้บ้า เข้าโค้งอีกแล้วเท อ่อนๆเทอ่อนๆ ซ้ายอ้าวสุดแล้วเหรอ โอ้เป็นถนนดินแล้ว ซ้ายพิจิตร ขวาอำเภอสามงาม ไปเลยเข้าไปดิไปลองดู เผอท่ากับคือ อ๋อมันยังเลาะริมน้ำไปได้อีกนี่ โอ้ อ๋อนี่ไงพิจิตร8 โลจะพิจิตรแล้วเว้ย โอ้น้ำมันนี่หมดไม่เอาเรื่องกันน้ำมันนี่ไหลเยอะๆๆๆเลย มันก็กินน้ำมันอยู่นะ16 โลลิตรเนี่ยมันก็เท่ารถยนต์แล้วนะ แต่ไม่เคยจับจริงๆจังๆนะพอตอนนั้นขับจากกรุงเทพมาพิษณุโลกเนี่ยผมเติมไปแล้วจะ400มั้ง เจอเจ้าถิ่นว่ะ ขออนุญาตนะครับ ลมร้อนเริ่มขึ้นแล้วขับมานานๆถ้าลมมาทำงาน ลมก็จะเป่าขึ้นระหว่างง่ามไข่พอดี จุดที่สูบมันวางอยู่ เส้นที่พื้นนี่มันเป็นน้ำมันแต่มันเป็นอะไรวะ หรือมันเป็นยางมะตอยหรือมันอะไร เสียวนะเนี่ยไอ้น้ำมันเส้นๆเนี่ยเหยียบไปเนี่ยลื่นกันพุดปัดเลยนะ มือชา นี่ขนาดเอาต้องเอาขาหนีบถังนะลดความชาของมือ เลือดไม่เดินวางมือนานๆอีก3 กิโลพิจิตร <laughs> สงสัยกลับเส้นหลักดีกว่ามั้งเนี่ยถนน จะได้เปลี่ยน feel บ้าง โครงการส่งน้ำเหรออ๋อ จุดเริ่มต้นคลองชนมั้งเนี่ยโอ้มาถึงนี่เลยเนี่ย ไกลเหมือนกันนะเนี่ย นี่เริ่มเยอะแล้วอยู่ในแถวตัวเมืองปะเนี่ยเมืองพิจิตรหรือเปล่า <coughs> พิจิตรเลี้ยวซ้าย ซ้ายไป โอ้อันนี้เลยมั้งเนี่ยจุดเริ่มต้นเขื่อนนะ แล้วเขาย้อนศรจากไหนมากันล่ะเนี่ย อ๋อแล้วที่เนี่ยไม่รู้จักแล้วมันคือที่ไหน เปิดศักราชใหม่การขับรถแล้วไม่รู้เลยมันคือที่ไหน น่าจะตัวเมืองพิจิตรมาสนามกีฬาพิจิตร ขับรถดีกว่า เดี๋ยวหาที่จอดไป Google กำแพงเพชรตรงไปน่าจะทางนี้หรอมั้งไปพิษณุโลกได้เขียวไหมจ๊ะเขียวแล้วจ้า ถ้าผมสังหรณ์ไม่ผิดทางนี้กลับพิษณุโลกได้ แต่ถ้าผมสังหรณ์ผิด เตรียมตัววนกลับ ได้ออกมาสูดอากาศบ้างก็ดีเหมือนกันนะอยู่แต่บ้านช่วงนี้ มีใครเป็นไหมอยู่แต่บ้าน ยังไง ผมก็จะออกมารับความเสี่ยงให้คุณแล้วกันลองดูคลิปสนุกๆดูแล้วกัน ดูบรรยากาศดูถ้าสมมติออกไปไหนไม่ได้จริงนะอาจผมขอเป็นกำลังใจช่วยอีกหนึ่งแล้วกัน แหมพูดเหมือนเป็นคนดังเปล่าไม่ดังหรอกแต่อยากใครอยากดูก็ลองมาดูนะครับ ขับรถเล่นสนุกสนุกชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยช่วงนี้เนาะมันไม่มีจุดไปให้แวะแบบ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีแลนด์มาร์คให้เราไป landing สวยๆอ่ะ เพราะ landing ไปมันก็บางที่ก็ปิดอย่างเขื่อนเงี้ย เขื่อน บำรุงแดนนะเขาก็ปิดอยู่ห้ามคนเข้าปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะยังไม่เปิดเลยอ่ะ ตอนนี้รอบ3แล้วเขาก็ยังปิดอยู่ ขอบคุณทุกแรงติดตามจริงนะครับผมกำลังใจผมทำคลิปต่อไปเนี่ยยิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักเนี่ยยิ่งดีเลยคนติชมผมก็ไม่ว่ากันแนะนำผมหน่อยมีอะไรผมไม่ดีผมควรทำก็คอมเมนต์กันไว้เลยเต็มที่ ผมชอบใส่เต็มเม้นต์มาเลย อะไรก็ได้อ่านทุกเม้นต์ตอบทุกเม้นต์ช่วงเนี้ย นี่ไงพิษณุโลกโอ้โห ผมขับมา52 กิโลเลยเหรอ ไกลเลยเนี่ย โอเคเปลี่ยนหมึกแล้วแบตเต็มแล้ว หมึกหมดเฉยเลย ไปต่อ น่าจะ50 โลมั้งถึงบ้านแล้วกันถึงบ้านแล้ว พยายามตัดคลิปสั้นๆหน่อยนะยาวเกินเดี๋ยวมันน่าเบื่อเนาะ เดินทางกันต่อ ท่องเที่ยวทริปขนาดแท้ขับรถวนเล่นแล้วกลับบ้านสุดยอด เขาเรียกว่าเอาน้ำมันมาผ่านเล่นบ้านผลิตน้ำมันไงแหม <laughs> ว่าไป ขับมาเกือบ100 โลนะยางมันนุ่มขึ้นยังวะ เดี๋ยวลงรถไปต้องไปลองจับดูหน่อยมันนุ่มขึ้นจริงป่ะ ถ้ามันไม่นุ่มก็เปลี่ยนเถอะ5 ปีแล้ว ใครอยู่พิษโลกเจอกันทักทายกันได้นะครับผม เพราะผมก็มีคันเดียวแต่พิษโลกอะซุปเปอร์สปอร์ตเนี่ยแต่ถ้าดูคาติมีหลายคันแต่รุ่นเนี้ย ผมว่าน่าจะมีคันเดียวนะยังไม่เคยเห็นใครขับ Panigale อะไรคงมีหลายคันหลายหลายคันแต่ไอ้รถ rare เนี่ย rare item เนี่ยที่ ไม่ใช่มัน rare แบบ rare แบบดีนะมัน rare ไม่มีคนซื้อใช้เนี่ย ผมว่ามีคันเดียวถ้าไงเจอทักทายได้นะครับไปอยู่พิษณุโลก ไม่ว่ากัน หรืออยากนัดพบปะพูดคุยกันก็ได้แต่ช่วงนี้นะ social distance นะถ้าจะเจอกันจริงๆก็ขอ ให้ปฏิบัติตามหลัก social distancing ด้วยนะครับผม ไม่ได้รังเกียจกันนะแต่ว่า เราต้องเคารพกฎเรียกอะไร เราต้องให้เกียรติ แพทย์ทุกท่านเราไม่อยากเป็นเพิ่มภาระให้เขาแล้วเขาก็เหนื่อยกันพออยู่แล้ว เนาะเติม Energy หน่อยนะครับ Energy ใกล้หมด เติมสัก200ได้ไหมเต็มถังไม่ว่าปั๊มเปิดใหม่เลยนะเนี่ย ปิดเท่าไหร่วะเนี่ย27แล้ว95เต็มถังครับ ระดับแบตโอเค 12.7 อยู่ เอสโซ่ผมชอบเติมเอสโซ่นะไม่รู้สิเหมือนรู้สึกเหมือนแรงกว่าเติมปั๊มอื่นไงก็ไม่รู้ จะหมดเร็วๆ นี่ด่านถาวรมาเนี่ยมาอีกทีก็เจอตลอด อาจจะไม่มีคนตรวจ แต่เขาตั้งกลวยให้มันน่ากลัวทำไมวะเนี่ย ฮะเพื่อความปลอดภัยมั้ง น่าจนถึงมน.แล้วนะถนนใหญ่ถนนมันขยายใกล้ถึงมน.ถ้าเกิดครับขับมา2เลนตลอดทางจากนครสวรรค์เนี่ยแล้วอยู่มันขยายเป็น3เลนแสดงว่าคุณใกล้ถึงตัวเมืองพิษณุโลกแล้วหรือว่าใกล้ถึงมอนเรศวรแล้ว เข้าสู่เขต no landing ของจริง แถวนี้มี อะไรไทม์ไลน์ผู้ที่ติดมาเยอะพอสมควรห้ามลงเด็ดขาดขับอย่างเดียวผ่านได้อย่างเดียว จริงๆอยากกินอะไรแถวนี้เยอะมากเลยนะมันมีของกินอร่อยมากนะแถวมอนเนี่ยแต่ใจไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวมีปัญหากับที่บ้านที่บ้านยิ่ง เคร่งครัดเรื่อง สุขอนามัยอยู่ที่บ้านเหมือนกรมอนามัยอ่ะ อะไรนะหั่นหมูล้างยังหั่นผักล้างยัง หั่นนี่ล้างยัง ต้มนั้นล้างยัง <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะคือเขาเป็นห่วงเราเนาะ นะ น่ารักจะตาย โหแถวนี้เป็นเมืองร้างเลยเงียบสนิทเลย ปิดกันทุก คนก็คงกลัวกันนะเนาะ ร้านปิดแทบหมดเลย แต่ว่าก็ต้องยังไงก็หลายร้านก็ต้องสู้ต้องเปิดกันอยู่เอาตัวรอดเพราะว่า เขาไม่เปิดเขาจะ ทำธุรกิจยังไงมันจะเดินหน้าได้ยังไงอ้าว ร้านกาแฟตรงหน้าหอที่น้องผมเคยอยู่ก็ปิดไปเรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่ไหวเนาะเศรษฐกิจนี้ เดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ปิดโหมดทัวริงกลับบ้าน อ่ะประมาณนี้แล้วกันใครที่ติดตามชมมาถึงช่วงนี้ผมโอ้โห น่ารักสุดๆเลยบอกให้น่ารักไม่รู้น่ารักยังไง ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามชมชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ เล่นๆอย่างก็ได้น่ารักน่ารักคอมเมนต์อะไรก็ได้ด่าก็ได้ครับชมก็ได้ชอบหมดนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมทีเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆอาจจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่น่าทำแต่ว่าให้มันผ่านพ้นช่วง ระลอก3นี้ไปก่อนอาจจะทำอะไรให้เต็มที่มากกว่านี้เนาะ งั้นขอบคุณมากๆนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็คลิปอื่นๆในช่องผมมีให้ดูค่อนข้างจะ หลายสไตล์หลายแนวยังไงก็ ฝากผลงานไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมรักทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย